ยายขายอะไรคะ น้อยหน่าขายยังไง ขายยังไงคะ อู้ยเยอะแยะดูดิ นี่กี่โลสองโลได้ไหมโลกว่า
โลกว่าไม่รู้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ลูกกันมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ อยากขาย อยากกลับบ้าน
โอ้โห ขายเป็นกองเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอง
ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ถูกมาก กรุงเทพก็ขายกันเจ็ดสิบแปดสิบ ที่นี่ขายยี่สิบ
กองไหนเอ่ย
กล่องนี้ก็ได้ค่ะ
ไอ้หนาเจ้านี้เปล่าที่เมื่อวานลืมอ่ะ
เปล่า คนละเจ้า
รู้จัก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสุกๆไปด้วยนะคะ จะกินเช้านี้ ยี่สิบแบบพ่อถูกมาก เอาตังค์ยี่สิบเหลือไหมไม่เหลือ
เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ไม่มีมี
อ่าอ่าจ่าย
ยี่สิบเหรอ
จ่ายให้คุณ อ่า จ่ายให้คุณป้าเขา
โลกว่านะ
โลกว่า โอเค
เท่าไหร่วะ
คุณเอามา
ห้า
ครบไหม
สิบเก้าบาทเองวะ
อ่าอ่าพอ
ได้ปะ
หนูมีหนูมีค่ะ
ได้ได้ได้
นี่สุด
เออให้
เลยค่ะ อ่า หนูซื้ออันนั้นห้าบาทได้ไหม ได้กี่ลูกก็ได้ พ่อมีเหรียญห้าบาทไหม
มี
จะเอาไปกินกับกาแฟ
อะไรอ่ะ
กินกาแฟเลย
เอาแบบนิ่มๆ สุกๆ พ่อขอห้าบาทพ่อ
ถูกแล้วนะ
ยายขอ
นี่อันนี้อันนี้
ขอถุงใหญ่กว่านี้หน่อยได้ปะ
อันนี้
ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวขาด
ไม่เป็นไร อันนี้ได้ไหม เออกินเลยเนี่ยแหละ เอาห้าบาท พ่อเอาขอห้าบาท
ถุงนี้ เอากองนี้
เออใส่ถุงใหญ่มา
นี่
ไม่ไหวแล้วขาดแน่ โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตังค์แป๊บ
เออ ทับทิมอะไร ทับทิมบ้านเหรอคะ
จ้า แล้วยายกองไหนคะ กองนี้แหละขอโทษนะไม่ ไม่
นี่ สนุกสนาน มาตลาดเช้าดูดิ
อ่ะห้าบาทไปครบ
ของขายเต็มเลย นี่นะ
ร้านมันอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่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  ร้านอยู่นี่
อืม